สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่สิริ วันนี้จะพาเพื่อนมา บำรุงต้นกล้า อันนี้ต้นกล้าที่พี่สิริได้ใช้ พีสมอสจาก การหมักใบไม้นะ นี่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เอามาเพาะเมล็ดใช่ไหมคะเพาะเมล็ดต้นกล้าก็มีผักกาดขาวนะคะผักกาดขาวหง นะเป็นผักกาดขาว ขาวหยกนะแล้วก็ มีกวางตุ้งนะคะกวางตุ้งนี่ก็เป็นพันธุ์กวางตุ้งกวางตุ้งใหญ่นะ ก็ งอกเนาะมีอัตราการงอกขึ้นมาแล้วเนาะวันนี้วันที่สาม เห็นไหมคะ พี่สิริจะใช้น้ำซาวข้าวนะคะใช้น้ำซาวข้าวแล้วก็ จะใช้ ฮอร์โมนนมและฮอร์โมนไข่ นะเพื่อ เร่ง เร่งฉีดบำรุงให้เขา เอ่อสร้าง สร้างยอดเนาะสร้างการแตกยอดแตกใบเพราะว่าตอนนี้ก็มีแตก ออกมาสองใบแล้วนะเป็นใบ เขาเรียกใบเลี้ยงเนาะใบเลี้ยงออกมาสองใบแล้วนะคะแต่คราวนี้ เอ่อ อันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็น ตรงบริเวณนี้ก็จะมีแค่แสงรำไรนี่ขยายให้เพื่อนๆดูเนาะแสงรำไรเนาะแสงแดดก็จะแดด แรงแต่แต่ว่าก็มี เอ่อ ผ้า ผ้ากรองผ้ารีเนาะเป็นผ้ารีผ้าผ้ารีที่กรองแสงเนาะพี่สีก็มากันแสงเอาไว้เพื่อไม่ให้แดดร้อนมากในช่วงบ่ายนะคะก็ แต่ว่าเขาก็ยังได้แดดแดดอยู่แต่ว่าแดดรำไรไม่ร้อนมากนะก็พอที่ต้นกล้าจะเจริญเติบโตและมีแสงสังเคราะห์ การปรุงอาหารนะทางใบได้แต่ว่าพี่สีจะช่วยในการบำรุงน้ำซาวข้าวเนาะน้ำซาวข้าวมีมวลจุลินทรีย์ เยอะนะคะ นี่น้ำซาวข้าวของพี่สิริ แล้วนี่ก็เป็นต้นกล้าที่พี่สิริใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวฮอร์โมนนมฮอร์โมนไข่นะคะเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ เป็นต้นไม้ต้นกล้าเนาะต้นกล้าที่พี่สิริใช้ดิน ดินจากการหมักใบไม้ทั้งหมดนะ เนี่ยดินการจากการหมักใบไม้นี่นะคะ อ่ะแล้วก็ ก็เจริญเติบโตได้พอสมควรนะนะต้นกล้าแต่ว่าคือ อาจจะเป็นเพราะว่าดินเนาะพี่ดินน่าจะมีความชื้นมากเกินไปต้อง ต้องหยุดการให้น้ำถ้าดินชื้นมากเกินไป ต้นกล้าก็เจริญเติบโตช้านั้นเพื่อนเพราะว่าดินชื้นมากเกินไปก็จะทำให้ มีความควบแน่นของดินมากไปทำให้ราก รากต้นกล้าเดินเดินไม่เดินไม่สะดวกเนาะเดินไม่สะดวกก็จะทำให้ต้นกล้าจะไม่ค่อยงามเนี่ยนะคะ อันนี้สามสิบวันนะสามสิบวันแต่ว่าต้นเขายังเล็กๆอยู่เลยนะนี่ต้องหยุด หยุดการให้น้ำสักสองวันนะเพื่อให้เพื่อให้เกิดความร่วนซุยในดินนะคะ นะเดี๋ยวพี่สิจะใช้น้ำซาวข้าวเนาะใช้น้ำซาวข้าวแล้วก็ ใช้ ฮอร์โมนนะใช้ฮอร์โมน ฮอร์โมนนมและฮอร์โมนไข่ที่เป็น ปุ๋ยที่ เป็นปุ๋ยที่พี่สีใช้ประจำนะสำหรับการดูแลต้นกล้า แล้วก็ คราวนี้ ใครที่ เอ่อเป็นเกษตรมือใหม่นะยังไม่ได้ทำทำใช้เลยนะคะเพราะว่าถ้าเราปลูกต้นกล้าไม่ว่าจะเป็นไม้ เป็นพืชผักกินใบหรือ จะเป็น เอ่อ ต้นผลไม้พี่สีใช้เพียงแค่ช้อนเดียวนะ นี่ เป็นพืชพืชผลนะเป็นพืชผล พืชผลก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ใช้ได้หมดนะคะทุกพันไม้ไม้ประดับไม้มงคลไม้ดอกนะคะฮอร์โมนนมและฮอร์โมนไข่กับน้ำซาวข้าวเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยเร่งนะช่วยเร่งการ แตกยอดนะคะ เรียกว่าสูตรปุ๋ยไนโตรเจนนะคะแตกยอดแตกใบนะคะแตกยอดแตกใบแล้วก็เร่งการขยายของรากนะคะ ในน้ำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนี่ยมีมวลจุลินทรีย์มหาศาลเหมือนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเพราะว่าในน้ำซาวข้าวเนี่ยเขาจะมีธาตุสารอาหารทั้ง วิตามิน บี แคลเซียมนะคะนะคาร์โบไฮเดรตโปรตีนมีครบนะคะน้ำซาวข้าวแล้วก็ถ้าเราเอาไปบำรุงพืชผักผลไม้ก็จะทำให้การเจริญเติบโตการขยายของรากได้ดีมากๆนะคะอันนี้ก็ คือจากเมื่อก่อนพี่สิก็ เคยคิดว่าทำไมคนสมัยก่อนต้องเก็บน้ำซาวข้าวเอาไว้ นะเอาไว้รด ต้นไม้รดพืชผักนะแล้วก็เก็บน้ำซาวข้าวเมื่อก่อนที่บ้าน บ้านนอกของพี่สิรินะคะ เออ ก็คุณยายก็เลี้ยงหมูนะคะคุณยายเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงมีสัตว์เลี้ยงทุกอย่างที่เลี้ยงเอาไว้ นะไว้ขายด้วยนะไว้ขายไว้กินเองนะแล้วก็น้ำซาวข้าวนี้มีประโยชน์นะ ก็ยายก็น้ำซาวข้าวไปเลี้ยงน้องหมูนะคะไปเลี้ยงน้องหมูน้องหมูกินข้าวกินลำอร่อยมากนะคะเติบโตอ้วนพี เสร็จแล้วก็จะ ต้องคนให้ละลายเนาะเพราะว่าเดี๋ยวไปอุดตันกระบอกฟ็อกซี่อันนี้ก็ยังจะ น่าจะมี จะมีไขมันของนมและไข่เดี๋ยวพี่สิก็ต้องต้องกรอง ต้องกรองก่อนนะคะ ที่ต้องกรองเพราะว่าในกระบอกฉีดมันก็จะกรองไม่ได้เนาะ แล้วพี่สิต้องกรองแบบนี้ แต่ถ้าคนที่มีถังใหญ่ๆมันก็จะมีตัวกรองให้อุ้ยฉีดพ่นสบายเลยนะคะแต่ว่าพื้นที่ของพี่สิริมีเล็กน้อยไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นถังหรอกเพราะว่าใช้แค่นี้ก็พอ ถ้ามีพื้นที่เป็นไร่เราก็ใช้ ใช้เป็นถังนะคะ แต่นี้พี่สิริมีพื้นที่นิดเดียวนะคะ ใครที่มีพื้นที่เยอะๆเราต้องกรองนะเพราะไม่งั้นมันจะ มีเศษพวกนี้ไปอุดตัน นะไปอุดตัน กระบอก พี่สิริก็ ใช้เปลืองมากนะกระบอกฉีดเนี่ยเพราะว่า มันเป็นกระบอกที่มีราคาถูกเนาะเพื่อนๆพี่สิริก็ยังไม่ไปเจอไอ้ที่ดีๆนะ ไอ้ดีไอ้ดีๆแพงๆก็ใช้ก็พังเหมือนกัน เรา ก็ต้องย้ายมุมเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่า อันนี้เราจะไว้ตรงมุมที่มีแดดนะพี่สิริก็เลยต้อง ตัดภาพมาตรงนี้นะคะเนี่ยฉีดพ่นลงไป นะ เพราะว่าตอนช่วงช่วงบ่ายๆจะมีแดดมีแดดส่องลงมาตรงนี้น้องผักต้นกล้าก็จะได้ จะได้แสงปรุงอาหารนะ ปรุงอาหารสังเคราะห์แสง นะทางใบนะใบต้นเขาก็จะได้ไม่ยืดยาว เนี่ยเราก็ฉีดพ่นลงไปถ้า ใครมีพื้นที่เยอะก็ใช้ถังฉีด ฉีดลงไปแบบนี้นะคะ ก็ฉีดให้ชุ่มๆเพราะยังไงเราต้องฉีดน้ำวันละสองครั้งนะถ้าแดดร้อนมากๆต้องต้องฉีดวันละสามครั้งเราอย่าให้ดินแห้งในช่วงเวลาที่เราเพาะต้นกล้านะคะเพื่อนเพราะจะทำให้ต้นกล้าแคะแกนหยุดการเจริญเติบโตนะ เราจะต้องทำดิน ทำดินให้มีความชุ่มชื้นนะ วันที่วันที่เขาแตก แตกใบแตกใบออกมาอย่างนี้นะสองใบใบเลี้ยงเราก็ให้อาหาร ให้อาหารก็คือฮอร์โมนฮอร์โมนไข่หรือน้ำซาวข้าวเฉยๆก็ได้นะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือสูตรปุ๋ยไนโตรเจนที่ไปเร่งการเจริญเติบโตของเอ่อการสร้างสร้างอาหารทางใบนะคะเพราะเราจะให้อาหารทางใบนะคะและเร่งการขยายของรากของต้นกล้านะคะเนี่ยพี่สิริก็ เอ่อเป็น สาระเล็กๆน้อยๆเนาะพี่สิริได้ประสบการณ์ที่เราทำแล้วเป็นผลที่ดีนะพี่สิริก็มาแชร์ กระกระถางนู้นนะ เอ่อ อันนั้นน่าจะเป็นผักกาด อ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูใกล้ๆอันนี้อันนี้คือผักกาดหยกนะเพื่อนๆ แต่ว่า คือพอเขาเริ่มเนี่ย พอเขาเริ่มงอกนะเขาก็เจอน้องหอยกินแล้วนะคะเพื่อนเนี่ยคือศัตรูพืชที่เรา พี่สิริก็ ต้องประสบพบเจอแบบเนี้ย นะเนี่ย ดูสิคะ อันนี้เพิ่งงอกออกมาก็ไม่แน่ใจ มีที่แบบว่ากระเด็น กระดอนออกมาแบบเนี้ย ไม่รู้ว่า ประสบภัยจากน้องหอยหรือเปล่า เพราะว่าตื่นเช้ามาก็เจอ เจอแบบนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่า ก็เมื่อคืนก็ไม่ได้มีอะไรที่ครอบและบังไว้ เดี๋ยวพี่สิจะเอา ตะเกียบจิ้มลงไปเนาะ นี่คือ คืออุปสรรคที่ พี่สิริปลูกแล้วก็ ไม่ได้กินเนาะ ไม่ได้กิน ไม่ได้กินผัก เพราะว่า น้องหอยเยอะมากเพื่อนๆ เยอะจน คือเก็บ เก็บแล้วก็เอาไปโยน เอาไปโยนทิ้งนะ เอาไปโยนทิ้ง มีพื้นที่ แล้วก็ไป ไปใส่ตรง ไปใส่ไว้ตรงที่พี่สิริ ให้น้องหอยไปช่วยย่อย ย่อยปุ๋ยใบไม้ใช่ไหมคะ ก็ เขาก็ยังเดินกลับมากินผักเราเหมือนเดิม อันนี้พี่สิริไม่รู้นะว่ารากเขาจะเจริญเติบโตไหม เพราะว่าเนี่ยเขาก็เด่นออกมา จาก จากพื้นเนาะ เดี๋ยวเราก็ คือ คือรอดเราก็ รอด อันไหนต้นกล้าอันไหนเมล็ดไหนแข็งแรงเราก็ได้กิน นะ เพราะว่ามันก็มีศัตรูพืชที่ เยอะสำหรับการปลูกอินทรีย์เนาะ แต่ถ้าเราใช้เคมีฉีดพ่นนะ เราจะไม่มี ไม่มีมดแมลงหอยอะไรมารบกวนเลยนะคะ เพื่อนๆต้นกล้าก็จะงามเนาะ งามมากนะคะ แต่ว่าอันนี้เราปลูกแบบอินทรีย์ มันเป็นสิ่งที่ไม่มีสารเคมีปลอดสาร เพราะฉะนั้นระบบนิเวศทั้งหอยนะ ทั้งน้องหอยทั้งมดเนี่ย เขา เขาก็เดินมากิน เพราะ เพราะว่ามันเป็นอาหารของเขานะคะเพื่อน นะ เนี่ยสำหรับคลิปนี้พี่สิริก็ พาเพื่อนมาแชร์เนาะ ใครที่กำลังเพาะเลี้ยงต้นกล้านะคะ เพาะเลี้ยงต้นกล้าอยู่ นะ แล้วก็ คิดว่าพอต้นกล้าเติบโตออกมาแบบนี้ จะ จะดูแลอย่างไร จะให้ปุ๋ย ทางใบแบบไหนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าต้นกล้าเจริญเติบโตแบบนี้นะคะ เราก็ ดินที่เราปรุงมาเนี่ย ต้นกล้าเนี่ยอยู่ในดินเนี่ย ปุ๋ยที่อยู่ในดินเนี่ยนะคะ ก็มีเพียงพอกับต้นกล้าอยู่แล้ว แต่ถ้าเราจะอยากจะบำรุงต้นกล้าเราก็ใช้ เนี่ยการบำรุงทางใบแบบนี้นะคะ ฉีดพ่นนะคะ เพราะว่ายังไงอาหาร ในดินก็มีมากเพียงพอสำหรับต้นกล้าอยู่แล้ว เราก็ให้อาหารทางใบฉีดพ่นแบบนี้นะคะ แทนที่เราจะฉีดพ่นน้ำเราก็มาฉีดพ่นอาหารทางใบแบบนี้นะ ก็เป็นน้ำซาวข้าวเป็น เป็นปุ๋ยฮอร์โมนนะคะ นี่เราก็ฉีดพ่นไปแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็น วิธีนะคะ วิธีการดูแลต้นกล้าแบบง่ายๆของพี่สิริก็มาแชร์กับเพื่อนๆท่านเพื่อนเข้ามารับชมแล้วอาจจะมีสาระและประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็ ถ้ามีสาระประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้พี่สิริด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปแล้วก็สาระดีๆจาก Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะ พี่สิริจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ก็ผ่านไปสามวันเนาะจากที่ คลิปที่เป็นวิธีการทำ พีชมอสจากใบไม้เพาะต้นกล้านะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะเพื่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะจ๊ะ นี่ อันนี้คือผักกาด เป็นผักกาดหยก ก็มีอัตราการเกิดได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้สามวันนะสามวัน นี่ อันนี้เป็นกวางตุ้งสามวันนะคะ ก็งอกงามดีไปแล้วนะคะเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ